สวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับ FAREEZ Podcast และนี่คือ People You Should Know เรื่องราวของบุคคลและผลงานดัง Franz Joseph Haydn บิดาแห่งซิมโฟนี
ฟรันซ์ โยเซฟ ไฮเดิน เป็นคีตกวีชาวออสเตรีย ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนี และบิดาแห่งควอเต็ตเครื่องสาย โยเซฟ ไฮเดิน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองโรเรา ประเทศออสเตรีย ใกล้พรมแดนประเทศฮังการี บิดาคือมาเทียส ไฮเดิน เป็นช่างทำรถเทียมม้าที่หลงใหลในดนตรี ส่วนมารดาคือมาเรีย เป็นแม่ครัวในบ้านของคหบดีผู้ครองเมืองโรเรา ไฮเดินเป็นบุตรคนที่สองจากทั้งหมด สิบสอง คน ทั้งบิดาและมารดาของเขาไม่เคยเรียนรู้เรื่องตัวโน้ตมาก่อน แต่มาเทียสผู้เป็นบิดา เป็นนักดนตรีพื้นบ้านที่บรรเลงได้ไพเราะอยู่ไม่น้อย อันมาจากการเรียนรู้ฮาร์ปด้วยตนเอง เพราะเหตุนี้ชีวิตวัยเด็กของเขาจึงเติบโตมากับครอบครัวนักดนตรีอย่างแท้จริง และมักจะมาร้องเพลงด้วยกันกับครอบครัวและเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆ เมื่อไฮเดินอายุได้หกขวบ โยฮัน มาเทียส ฟรังก์ นักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่และเป็นครูสอนดนตรีที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งแห่งเมืองไฮบวร์ก ซึ่งเป็นญาติห่างๆกับบิดาไฮเดิน เดินทางมาทำธุระที่โรเรา และแวะมาเยี่ยมครอบครัวไฮเดิน เมื่อเขาได้ยินเด็กน้อยไฮเดินร้องเพลงก็เกิดความสนใจ จนได้หว่านล้อมบิดาของไฮเดินเพื่อขอรับเด็กน้อยไปอยู่ในอุปการะของเขา โดยสัญญาว่าจะให้การศึกษาและเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ด้วยความรักอนาคตของลูกชาย พวกเขาก็ได้เห็นมานานแล้วว่าลูกชายของพวกเขามีพรสวรรค์ทางดนตรี และรู้ว่าหากอยู่ที่เมืองโรเราต่อไป เขาคงจะไม่มีโอกาสได้ซึมซับดนตรีอย่างจริงจัง จึงตัดสินใจมอบลูกชายให้ไปอยู่กับฟรังก์ ดังนั้นไฮเดนจึงได้ออกเดินทางกับฟรังก์ไปยังเมืองไฮบวร์ก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านออกไปเจ็ดไมล์ และเขาก็ไม่เคยได้กลับมาอาศัยอยู่กับบิดามารดาอีกเลย ชีวิตในบ้านของฟรังก์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องตกระกำลำบาก เผชิญกับความหิวโหย และยังต้องทนอับอายกับการใส่เสื้อผ้าที่สกปรกตลอดเวลา แต่เขาก็ได้อดทนอยู่เพื่อเริ่มเรียนดนตรีที่นั่น จนเขาสามารถเล่นฮาร์ปซิคอร์ดและไวโอลินได้ ชาวเมืองไฮบวร์กต่างก็สะดุดหูกับเสียงโซปราโนอันแหลมสูงของไฮเดนในคณะประสานเสียงของโบสถ์ ทำให้ใครก็ตามที่ได้ฟังเสียงร้องของไฮเดนต่างก็ประทับใจในเสียงของเขา สองปีต่อมาในคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมื่อไฮเดนอายุได้แปดขวบ เกออร์ก ฟอน รอยเทอร์ ผู้อำนวยการดนตรีของอาสนวิหารนักบุญสตีเฟนในเมืองเวียนนา เกิดความสนใจในเสียงร้องของไฮเดนมาก ไฮเดนสามารถผ่านการทดสอบเสียงร้องกับรอยเทอร์ และได้ย้ายมากรุงเวียนนา เขาทำงานได้เก้าปีในฐานะนักร้องประสานเสียงของอาสนวิหาร ด้วยความสามารถในการร้องโดดเด่นนี้ ทำให้เขาได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้านักร้องนำหมู่ อย่างไรก็ตาม ชีวิตของไฮเดนตอนนี้ไม่ต่างกับตอนอยู่กับฟรังก์ เนื่องจากรอยเทอร์ไม่ได้สนใจว่าไฮเดนจะมีอาหารกินทุกมื้อหรือไม่ ทำให้ชีวิตไฮเดนในช่วงนี้ได้แต่เฝ้ารอการออกแสดงต่อหน้าผู้ชมที่มีฐานะเพียงเท่านั้น เพราะในบางครั้งคณะนักร้องจะมีโอกาสได้กินอาหารและเครื่องดื่มที่ผู้มีจิตศรัทธาให้มา นอกจากนั้นรอยเทอร์ก็แทบไม่ได้สนใจว่าจะให้นักร้องประสานเสียงของเขาได้รับการศึกษาวิชาดนตรีแต่อย่างใดเลย ถึงกระนั้น อาสนวิหารนักบุญสตีเฟนแห่งนี้ก็เคยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางดนตรีชั้นนำของยุโรป มักจะมีเพลงใหม่ๆ จากคีตกวีชั้นนำออกแสดงอยู่หลายครั้ง จึงเป็นโอกาสที่ไฮเดินจะได้เรียนรู้ดนตรีจากการสังเกตนักดนตรีระดับมืออาชีพของที่นี่ จนเขาได้เติบโตเป็นนักดนตรีอาชีพที่มีความสามารถในที่สุด ต่อมาในคริสตศตวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เมื่อไฮเดินอายุ สิบเจ็ด ปี เขาก็ไม่สามารถร้องคอรัสเสียงสูงได้อีกต่อไป เนื่องจากเสียงของเขาที่เคยแจ่มใสแตกเป็นเสียงห้าวเครือ ซึ่งตามกฎเขาจะต้องออกจากโรงเรียน แต่ครูทั้งหลายยังรักเขาอยู่ จึงให้เขาอยู่ต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งเขาได้เอากรรไกรมาตัดหางเปียเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหน้า เมื่อครูทราบจึงโกรธมาก และไล่ไฮเดินออกจากอาสนวิหาร ทำให้เขากลายเป็นคนพเนจรไม่มีบ้านอยู่ ต้องมีชีวิตที่ยากลำบากและแร้นแค้น แต่ยังโชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากโยฮัน มิคาเอล สปรังเกอร์ ที่ให้ไฮเดินมาอาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคา ไฮเดินได้มาอาศัยอยู่กับสปรังเกอร์ระยะหนึ่ง จนทำให้เขาเริ่มหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นนักดนตรีพเนจรได้
ไฮเดินต้องทำงานหลากหลายประเภท โดยเป็นทั้งครูสอนดนตรี นักดนตรีร่วมบรรเลงกับนักดนตรีริมถนนยามค่ำคืน ในงานเต้นรำ และในงานพิธีฝังศพเป็นครั้งคราว โดยเป็นนักร้องบ้าง นักดนตรีบ้าง ได้เงินวันละ สองถึงสาม ฟลอเรนซ์ ซึ่งเพียงพอที่จะเลี้ยงปากท้องไปได้ในวันวันหนึ่ง ช่วงนี้เองที่เขาได้เริ่มแต่งเพลงเซเรเนตขึ้น ไว้ใช้สำหรับบรรเลงในวง บทประพันธ์แรกของไฮเดนนี้มีความไพเราะจับใจผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง ปรากฏว่าเป็นที่นิยมชมชอบของผู้ฟังทั้งหลาย จนทำให้ในวันหนึ่ง นิโคลา ปอโปรา คีตกวีชื่อดังชาวอังกฤษได้ฟังเพลงนี้เข้า แล้วเกิดสนใจขึ้น และได้เอ่ยปากชักชวนให้ไฮเดนมาอยู่กับเขา ซึ่งไฮเดนก็ได้มาเป็นเลขานุการส่วนตัว และผู้ช่วยขับร้องของปอโปราตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในภายหลังเขากล่าวว่านี่เป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้เขาได้เรียนรู้รากฐานของการประพันธ์เพลงที่แท้จริง ซึ่งปอโปราได้สอนให้เขาประพันธ์เพลง เรียนดนตรี ทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ และยังนำให้เขาได้รู้จักกับแวดวงสังคมชั้นสูงอีกด้วย เมื่อครั้งที่ไฮเดนเป็นนักร้องประสานเสียงอยู่นั้น เขาไม่เคยได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีดนตรีและการประพันธ์เพลงเลย เขาจึงเริ่มศึกษาหลักการแต่งเพลงจากหนังสือที่มีชื่อว่า Gradus ad Parnassum ของโยฮันโยเซฟฟุก และศึกษาผลงานของคาร์ลฟิลิปเอมานูเอลบัคอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งต่อมาได้ถือว่าเป็นแนวทางสำคัญในการแต่งเพลงของเขาขึ้นมา เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากผลงานอุปรากรเรื่องแรกของเขาคือ Der Krumme Teufel หรือปีศาจขาเป๋ ซึ่งประพันธ์ให้กับนักเขียนนิยายภาพชื่อโยฮันโยเซฟฟิลิปฟอนเคิร์ช ผลงานนี้ทำให้เขาได้รับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่างประสบความสำเร็จในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม แต่ไม่นานก็ถูกปิดตัวลงเนื่องจากว่ามีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต่อมาเคาน์เทสทุนได้ฟังบทประพันธ์เพลงของไฮเดนเพลงหนึ่งเข้า แล้วเกิดประทับใจเป็นอย่างมาก เธอจึงได้เรียกตัวเขามาและว่าจ้างให้เขามาเป็นครูสอนร้องเพลงและคีย์บอร์ดส่วนตัวของเธอ บารอนคาร์ลโยเซฟเฟิร์นเบิร์ก ก็ได้ว่าจ้างให้ไฮเดนมาอยู่ที่ไวเชีย ซึ่งเป็นคฤหาสน์ในชนบทของเขา เขาได้ประพันธ์ควอเต็ตบทแรกๆ ซึ่งหลังจากนั้นในปีคศ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เคานต์มอร์ซีนก็ได้ว่าจ้างให้ไฮเดนมาที่เมืองลูกาแวกซึ่งเป็นการทำงานเต็มเวลาครั้งแรกของเขา งานหลักๆของไฮเดนภายใต้การว่าจ้างของเคานต์มอร์ซีนคือคาเปลไมเตอร์หรือผู้กำกับดนตรีของโบสถ์โดยเขาเป็นคนคุมวงดุริยางค์เล็กๆวงหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นที่ที่ทำให้เขาได้ประพันธ์ซิมโฟนีบทแรกในกุญแจเสียง D major เพื่อใช้ในการบรรเลงของวง ในขณะที่เขามีอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปีพอดี ผลงานนี้ถือว่าเป็นผลงานซิมโฟนีชิ้นแรกของโลก เขาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนี เพราะก่อนหน้านี้คำว่าซิมโฟนีไม่เคยปรากฏในโลกของดนตรีเลย จากนั้นในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไฮเดนได้ตกหลุมรักลูกศิษย์คนหนึ่งจากสองพี่น้องที่มาเรียนดนตรีกับเขา นั่นก็คือเทเรเซอร์ เคลเลอร์ ซึ่งเป็นลูกสาวของช่างตัดผม หลังจากที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานเรียบร้อยแล้ว เขาจึงได้ขอเธอแต่งงาน แต่เนื่องจากว่าเทเรเซอร์จะต้องเข้าคอนเวนต์ทำให้ไม่สามารถแต่งงานด้วยกันได้ บิดาของเธอจึงสนับสนุนให้แต่งงานกับพี่สาวที่มีอายุแก่กว่าเธอ สี่ ปี ซึ่งมีชื่อว่ามาริยา อันนา เคลเลอร์ ไฮเดนจึงยอมรับที่จะแต่งงาน แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยมีความสุขกับชีวิตสมรสเลย เพราะมีหลายอย่างที่ไม่สามารถจะไปด้วยกันได้ ทำให้ภายหลังทั้งคู่ต้องแยกทางโดยที่ไม่มีบุตรด้วยกัน ในปีนี้เขาได้ประพันธ์ซิมโฟนีหมายเลขสองในกุญแจเสียง C major ขึ้นอีกด้วย ในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เขามอร์ซินได้ยุบวงดนตรี แต่ไฮเดนก็มาได้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าวงในครอบครัวคหบดีที่ร่ำรวยที่สุดครอบครัวหนึ่งแห่งยุโรป นั่นก็คือครอบครัวของเจ้าชายพอล อันโทนแอสทาซี แห่งฮังการีในพระราชวังแอสทาซี เมืองไฮเซนทัน ซึ่งอยู่นอกตัวกรุงเวียนนาไป สามสิบ ไมล์ อันเป็นของตระกูลเจ้านายชั้นสูง รองจากกษัตริย์ในสมัยนั้น เขาได้ประพันธ์ซิมโฟนีหมายเลขสามในกุญแจเสียง G major หมายเลขสี่ในกุญแจเสียง D major หมายเลขห้าในกุญแจเสียง A major และเพลงอื่นๆ อีกมากมาย ต่อมาเจ้าชายพอลได้สิ้นพระชนม์ทำให้เจ้าชายนิโคลาสแอสทาซี พระอนุชาได้เป็นรัชทายาทผู้สืบทอด และสร้างพระราชวังแอสทาซีขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไฮเดนได้ทำงานอยู่ที่นั่นในตำแหน่งหัวหน้าวงเนื่องจากหัวหน้าวงคนก่อนเสียชีวิตไป เขาทำงานนานถึง สามสิบ ปี มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหลายด้าน เป็นทั้งนักประพันธ์ ผู้ควบคุมวงดุริยางค์บรรเลง chamber music ร่วมกับผู้อุปการะ และสุดท้ายคือการได้ควบคุมวงอุปรากร ถึงแม้งานจะค่อนข้างหนัก แต่ไฮเดนก็คิดว่าเป็นงานของศิลปินที่สร้างโอกาสให้กับชีวิตของเขาได้มาก
ตลอดช่วงเวลาดังกล่าว เขาได้ประพันธ์บทเพลงไว้มากมาย ทั้งซิมโฟนี ควอเต็ตเครื่องสาย คอนแชร์โต โซนาตาสำหรับเครื่องดีด บทเพลงสำหรับบาริตัน อุปรากร บทเพลงเพื่องานรื่นเริง รวมถึงบทเพลงทางศาสนา ความโด่งดังของไฮเดินเป็นที่ขจรกระจายไปทั่วทวีปยุโรป นักดนตรีในวงของเขาได้ตั้งฉายาให้เขาว่า คุณพ่อไฮเดิน เนื่องจากไฮเดินได้ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี พอนานเข้า ไฮเดินก็ยิ่งรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาต้องมาใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่พระราชวังแอสตาฮาซี ซึ่งห่างไกลจากกรุงเวียนนา แทนที่จะได้อยู่ในพระราชวังไอเชินสตัดท์ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเวียนนามากกว่า ไฮเดนจึงอยากกลับไปยังเวียนนาสักระยะ เนื่องจากเขามีเพื่อนสนิทอยู่ที่นั่นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นคือมิตรภาพกับมาริอา อันนา ฟอนเกนชิงเงอร์ ผู้เป็นภรรยาแพทย์ส่วนพระองค์ของเจ้าชายนิโคเลาในกรุงเวียนนา ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบทประพันธ์ของเขาในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า อย่างมาก ไฮเดนได้เขียนจดหมายถึงมาดามเกนชิงเงอร์บ่อยครั้ง โดยมักจะพรรณนาถึงความเหงาและโดดเดี่ยวที่แอสตาฮาซี และพรรณนาถึงช่วงเวลาแห่งความสุขของโอกาสเล็กๆน้อยๆของเขาที่ได้ไปเจอเธอที่เวียนนา นอกจากนั้นไฮเดนยังได้เขียนถึงเธอบ่อยมากเมื่อคราวที่เขาเดินทางไปลอนดอน ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของมาดามเกนชิงเงอร์ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ทำให้ไฮเดนเสียใจมาก โดยเขาได้ประพันธ์เพลงบรรยายความรู้สึกของเขาไว้ใน Variation ในบันไดเสียง F minor สำหรับเปียโน ซึ่งอาจจะเป็นบทเพลงที่สะท้อนอารมณ์เศร้าต่อการจากไปของเธอมากที่สุดก็เป็นได้ นอกจากมาดามเกนชิงเงอร์แล้ว ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไฮเดนได้ผูกมิตรกับโมซาร์ท สหายต่างวัยแม้จะอายุห่างกันกว่า ยี่สิบสี่ ปี ทั้งคู่มีอิทธิพลทางดนตรีต่อกันจนเป็นเพื่อนสนิทกัน ผู้คนในสมัยนั้นจะเห็นทั้งคู่เล่นสตริงควอเต็ตด้วยกันบ่อยครั้ง โมซาร์ทมองว่าไฮเดนมีอัจฉริยภาพในทางดนตรี และไฮเดนก็มองโมซาร์ทว่าเป็นอัจฉริยะที่แท้จริง ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หลังจากที่เจ้าชายนิโคลัสสิ้นพระชนม์ และมีเจ้าชายพระองค์ใหม่ ซึ่งไม่โปรดดนตรีมาดำรงตำแหน่งแทน เจ้าชายพระองค์นี้ได้ยกเลิกสถาบันดนตรีทั้งหมด และจ่ายเงินบำนาญให้กับไฮเดน หลังจากที่ไม่มีพันธะใดๆแล้ว ไฮเดนจึงสามารถตอบตกลงข้อเสนอที่มีค่าตอบแทนอย่างงาม จากโยฮันเพเทอร์โซโลมอน ผู้อำนวยการแสดงชาวเยอรมันได้ โดยเป็นข้อเสนอที่ไฮเดนเดินทางไปยังประเทศอังกฤษ และทำหน้าที่ควบคุมซิมโฟนีใหม่และวงดุริยางค์ขนาดใหญ่ การไปเยือนอังกฤษทั้งสองครั้ง คือในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตทางดนตรีให้แก่ไฮเดน โดยจัดพิธีอย่างใหญ่โต มีนายกเทศมนตรีเป็นผู้มอบให้ นับเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตของเขาที่ได้รับเกียรตินี้ การเดินทางไปเยือนอังกฤษนี้ ไฮเดนได้ประพันธ์ผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในวงการดนตรี ได้แก่ Surprise Military Drum Roll และ London เป็นความผิดพลาดครั้งเดียวของเขาในอาชีพนี้ก็คือ การประพันธ์อุปรากรเรื่อง Orfeo ed Euridice หรือที่รู้จักกันในชื่อของ L'Anima del Filosofo ที่ไฮเดนได้สัญญาว่าจะประพันธ์ขึ้น แต่ก็ไม่ได้นำออกมาแสดง เนื่องจากถูกระงับโดยกลุ่มผู้ก่อกวน ขณะที่ไฮเดนอยู่ในกรุงลอนดอน ก็ได้รับข่าวมรณกรรมของโมซาร์ท ทำให้เขาโศกเศร้าและสะเทือนใจมาก เพราะโมซาร์ทอายุยังน้อยและกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง ไฮเดนพำนักอยู่ในลอนดอนจนกระทั่งกลางคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง จึงเดินทางกลับกรุงเวียนนา พร้อมด้วยงานที่แต่งใหม่เป็นจำนวนถึง เจ็ดร้อยหกสิบแปด หน้า และได้เงิน สองหมื่นสี่พัน ฟลอริน ซึ่งนับว่าเป็นรายได้ที่งามพอควร ดังนั้นฐานะการเงินของเขาจึงถือว่าค่อนข้างมั่นคง ด้วยเกียรติประวัติอันดีงามที่ไฮเดินได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและชาติบ้านเกิด เขาฮาราชจึงได้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่ไฮเดินที่เมืองโรเราบ้านเกิดของเขาเมื่อคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ในขณะที่ไฮเดินกำลังเดินทางไปยังกรุงลอนดอน ได้ผ่านกรุงบอน และได้พบกับบีโธเฟน เมื่อได้ฟังบีโธเฟนเล่นเปียโนก็ได้ชื่นชม ต่อมาบีโธเฟนได้นำเพลงต่างๆที่เขาแต่งไปให้ไฮเดินดู เมื่อเขาได้ดูก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง และชักชวนบีโธเฟนให้ไปเรียนกับเขา ดังนั้นคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บีโธเฟนจึงเดินทางไปยังกรุงเวียนนา และไปเรียนดนตรีกับไฮเดนอยู่เกือบปี ต่อมาเวลาเรียนดนตรีกับไฮเดน บีโธเฟนมักจะมีความคิดแย้งกับเขา เพราะไฮเดนจู้จี้และขี้บ่นเกินไป ไฮเดนก็ไม่พอใจบีโธเฟนที่เป็นคนหัวแข็งไม่ฟังอาจารย์สอน และไฮเดนก็ไม่ชอบเพลงทริโอของบีโธเฟนมากนัก บีโธเฟนจึงต้องแอบไปเรียนการแต่งเพลงข้างนอกอยู่สองปี จนไฮเดนได้ล่วงรู้และโกรธมาก ทำให้ความสัมพันธ์ของไฮเดนและบีโธเฟนแยกจากกัน
ในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เขาได้กลับมาตั้งรกรากในบ้านหลังใหญ่แห่งหนึ่ง บริเวณชานเมืองกุมเพนดอร์ฟ ในกรุงเวียนนา และหันมาประพันธ์เพลงศาสนาสำหรับวงดุริยางค์และคณะนักร้องประสานเสียงเป็นส่วนใหญ่ รวมไปถึงเพลงอมตะสองบท คือ The Creation และ The Season และบทเพลงสดุดีตระกูลเอสเตอร์ฮาซี หก บท ซึ่งต่อมาได้ทำให้เจ้าชายที่ไม่โปรดในด้านดนตรีหันมาสนใจมากยิ่งขึ้น ไฮเดนยังได้ประพันธ์เพลงสำหรับเครื่องดนตรีบางชนิดโดยเฉพาะอีกด้วย เช่น ทรัมเป็ตคอนแชร์โต และ เก้า บทสุดท้ายของเขาก็เป็นชุดสตริงควอเต็ต รวมไปถึงควอเต็ต Fifth Emperor และ Sunrise ด้วย ในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง ไฮเดนต้องหยุดการประพันธ์ผลงานเพลงเนื่องด้วยความเหนื่อยล้าและป่วยหนัก เพราะตรากตรำทำงานมากเกินไปในช่วงชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ยากสำหรับเขา เนื่องจากไฮเดนจะมีความคิดใหม่ๆในการประพันธ์เพลงตลอดเวลา แต่ไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้เลย ไฮเดนได้รับการดูแลจากบรรดาบริวารของเขาเป็นอย่างดี เขาได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย มีแขกมากหน้าหลายตาแวะเวียนมาหาในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นช่วงที่มีความสุขนักสำหรับเขา จนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า อาการป่วยได้ลุกลามจนต้องล้มหมอนนอนเสื่อ เขาได้ขอให้ใครก็ได้ช่วยพยุงเขาไปที่เปียโนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเล่นเพลง Gott erhalte Franz den Kaiser ที่เขาประพันธ์ด้วยตัวเองตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงถึงความรักชาติและเป็นเกียรติแด่จักรพรรดิฟรานซ์ที่สอง เนื่องในวันพระราชสมภพ เขาเล่นเพลงนี้พร้อมแก้ไขไปด้วยทั้งหมด สาม ครั้ง ก่อนที่ทำนองของเพลงนี้จะกลายเป็นเพลงชาติของออสเตรียและเยอรมนีในเวลาต่อมา จากนั้นไม่นานไฮเดนก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หลังจากที่กรุงเวียนนาถูกกองทัพฝรั่งเศสภายใต้การนำของจักรพรรดินโปเลียนเข้ายึดครองไม่นานนัก คำสั่งเสียสุดท้ายของเขาดูเหมือนจะเป็นคำพูดให้บริวารของเขาใจเย็นลงและมีความอุ่นใจมากขึ้น ในคราวที่ลูกกระสุนปืนใหญ่ตกใกล้ๆละแวกบ้านของเขา ศพของไฮเดนนั้นดูไม่น่าชมเท่าไหร่นัก ศีรษะของเขาหายไปโดยไม่มีใครพบอีกเลย ไฮเดนถือว่าเป็นผู้บุกเบิกดนตรีในยุคสมัยคลาสสิก และยังเป็นผู้พัฒนารูปแบบดนตรีประเภทซิมโฟนีและสตริงควอเต็ตให้แบบแผนจนถึงปัจจุบัน เขาได้ขยายโครงสร้างของวงออเคสตราจนรูปแบบที่ลงตัว จากการทดลองจัดวง โดยการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้ได้วงออเคสตราที่สมบูรณ์แบบเพื่อการบรรเลงซิมโฟนีได้อย่างดีในที่สุด นอกจากนั้นไฮเดินยังได้ประพันธ์บทเพลงสำหรับสตริงควอเต็ตและจำลองโครงสร้างของเครื่องดนตรี จนได้รับการยอมรับและเป็นบทเพลงที่นิยมบทเพลงหนึ่งในยุคคลาสสิก ลักษณะดนตรีของไฮเดินเน้นการใช้ลักษณะของเสียงคือความดัง ค่อย และการแปรแนวทำนองหลัก ไฮเดินนิยมแต่งทำนองหลักเพลงสั้นๆ และเล่นช้าๆ โดยใช้เครื่องดนตรีต่างชนิดกัน เพื่อให้เกิดสีสันในบทเพลง ทำให้ได้ยินทำนองหลักตลอดทั้งบทเพลง ไฮเดินได้พัฒนาและแปรทำนองหลักโดยใช้วิธีการเปลี่ยนเนื้อผิวของบทเพลง จังหวะ ความดังค่อย และการเรียบเรียงเสียงของวงดนตรี นอกจากนี้ไฮเดินจะนิยมแต่งเสียงประสานที่สื่ออารมณ์ความรู้สึกอย่างเด่นชัด ใช้ความรู้สึกแตกต่างกันเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกตื่นเต้น ซึ่งทำให้ดนตรีของไฮเดินมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง บทเพลงจำนวนมากของไฮเดินมักจะมีชื่อเฉพาะซึ่งเป็นชื่อที่ผู้อื่นตั้งให้และใช้เรียกต่อๆกันมา เนื่องมาจากลักษณะบางตอนในบทเพลงที่มีสำเนียงหรือทำนองที่ทำให้ผู้ฟังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างจากความทรงจำ
Gott erhalte Franz den Kaiser, unsern guten Kaiser Franz, hoch als Herrscher, hoch als Weiser, steht er in des Ruhmes Glanz. Liebe windet Lorbeerreiser, ihm.